ทีมที่อยู่ในโซน B ทีมที่อยู่ในโซน B ตอบด้วย พวกเราตกอยู่ในอันตราย ตอนนี้อยู่ในโซน C ขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือ บ้าเอ้ย ไอ้พวกนี้ไม่สนใจคำขอความช่วยเหลือของฉันเลย กัปตัน ดูเหมือนว่าคุณจะประเมินค่าตระกูลหลินสูงไปนะ พวกเขาไม่สนใจชีวิตของเราหรอก ไอ้บ้าเอ้ย ฉันคิดว่าฉันได้ติดตามบุคคลที่ดีในครั้งนี้ และได้นำทุกคนมาล่าและมารับรางวัล แต่ไม่คิดเลยว่าตระกูลหลินจะทำตัวเช่นนี้ ดูเหมือนว่าฐานของหลินไห่นั้นจะเน่าเฟะเสียแล้ว ฉันจะหยุดมันไว้เอง พวกนายรีบหนีไปซะ กัปตัน ทำไมคุณพูดอย่างนี้ล่ะ พวกเราเป็นพี่น้องกันนี่ ถ้าคุณอยู่ผมก็อยู่ ถ้าคุณตายผมก็ตาย ฟังคำสั่งของฉัน แต่กัปตัน ไอ้พวกโง่ไม่วิ่งหนีรอให้ความตายมาหรือไงวะ พวกนายค่อยๆเล่นกับ monster ไปนะ ฉันจะไปก่อนแล้วเฟ้ย ไอ้สมาชิกใหม่คนนี้ขี้ขลาดจริงๆ ถ้าฉันรอดไปได้ ฉันจะไปฆ่ามันแน่ น้องเย่ นายมีความสามารถมาก มันจะน่าเสียดายมาก ถ้านายต้องมาตายที่นี่ นายช่วยพาพี่น้องของฉันอีกสองคนหนีไปด้วยกันซะ โอ้ ฉันเกือบลืมไปเลยว่านายก็เป็นสมาชิกใหม่ของทีมด้วย ถ้านายต้องการจะรอด รีบไปกันเถอะ ใช่ รีบวิ่งเลย อย่าทำลายอนาคตที่ดีของนายเลย แน่นอน ผมจะวิ่ง แต่ผมจะวิ่งไปข้างหน้า นี่มันออร่าของนักรบชั้นยอด ขอซ่อนพลังที่แท้จริงของเขาไว้ นักรบชั้นยอด บ้าน่า ฉันไม่ได้อยากจะแสดงพลังที่แท้จริง แต่ถ้าฉันไม่ลงมือเองตอนนี้ ทีมแกวูฟถูกกวาดล้างแน่ เดิมทีฉันคิดว่าด้วยความสามารถของกัปตันทีม การจะหนีไปเพียงคนเดียวนั้นมันง่ายสำหรับเขา แต่เขาตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ข้างหลัง ถ้าฉันยังคงซ่อนพลังที่แท้จริงของฉันไว้ ฉันก็คงจะไม่ใช่มนุษย์แล้วล่ะ ถ้าฉันเลือกที่จะปล่อยพวกเขาไว้ ฉันก็คงจะไม่ต่างอะไรกับพวกขยะของตระกูลโม่สำหรับผลกระทบจากการเปิดเผยพลังที่แท้จริงของฉัน ฉันยังไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับมันในตอนนี้ แต่ฉันเชื่อว่ากัปตันทีมแกวูฟจะไม่ทำให้ฉันมีปัญหา นี่คือความแข็งแกร่งของนักรบชั้นยอดงั้นเหรอ มันน่าทึ่งมาก Dark Shadow Shadow Slash จะแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลย เขาอยู่ในระดับสูงสุดของฐานลินไห่แล้ว อาช่วยฉันด้วย พวกนายมาช่วยฉันเร็วอากัปตัน ผู้ชายคนนั้นดูเหมือนจะได้รับอันตราย ไม่ต้องไปสนใจหมอนั่น ไอ้หมอนั่นกำลังฝันกลางวันว่าเราจะไปช่วยชีวิตมัน หลังจากที่มันพยายามจะหนีไปเพียงคนเดียว ผมต้องการจะไปให้ลึกกว่านี้ พวกคุณล่ะ พวกคุณจะมากับผมไหม หรือจะหยุดอยู่ตรงนี้ ทีมแกวูฟจะบุกทะลวงไปด้วยกัน
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated. But that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated. But she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah.